ตั้งแต่เรื่องลอยได้ไหมครับไปตั้งแต่เรื่องลอยลอยลอยสัตว์ยึดมัดข้อมไงไม่ต้องด่าไม่ต้องด่าไม่ต้องด่าเออเรียกอะไรเปิดได้แต่ต้นดีมึงก็เปิดได้แต่ต้นที่ตาบอกดีมึงแรงไปตายไปตายหอกปากนี่เงาเผือกเผือกมากเผือกเผือกมันจะมีตัวนึงอะไรลองดูไปตายหักมันจะมีผมจัดบหยมึงพูดอะไรกันไอเดียนะไปคิวไปตายไปตายมัวงอกไอ้เตยหัวงอกอะไรของมัน น้วมา่อคอใครเนี่ยไม่รู้จักคแต่เขามีความรู้จักกันต่อยไม่ออกอเราหยุดหมัดขายไข่วาบอกในวงเนก็ไม่มีคนด้วยมันจะต่อยออกไหมก็ไม่มีคนเยที่อ่ะใครจะหยุดหมัดเหมือนหมวกไปดใครจะเปดัวที่หมัดป้าฟาดปิดโอเล่มาดิแต่มันเล่นข้ามหมัดนะ ไปสว์เล่นฆ่าหมาดอเดี๋ยวเชี่ยไหนมึงเปิดโอเล่ใม่ดี๋ยวไฆ่าหมาไอสัตวยีแม่งไสอดปานป๋ยเลยใหม่เดีป๋ยเลยใหม่เดี๋ยวป๋ยเลยใหม่เดี๋ป๋เลยใหม่ปี๋ยเลยใหม่ดีป๋ยเลยใหม่เดีป๋ยเลยใหม่เดป๋ยเลยใหม่เดี๋ยวปี๋ยเลยม่เดี๋ยวป๋ยเลยหม่เดียวป๋ยเลยมาเดี๋ยวป๋ยเลยหม่เดี๋ยวป๋ยเลยใ่ม่เดี๋ยวยเลยม่เดี๋ยวป๋เลยมาเดี๋ป๋ยเลยหมเดี๋ยวป๋ยเลยมเดี๋ยวปุ๋ยเลยหม่เยวป เนี่ยเขาโกงขีขวามีพอรเีรีพอร์ตให้ไม่ละไม่อรุณรับรับรมเลยรได้าตัวตัวตัวตวตตาวตัวตัวะตัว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 ตตััััวตวตวัว ต่อยเป็นเปล่าวไวดเที่อฮะไอสัตว์ไอเยีะยควายมึงต่อยเป็นเปล่าเว้ยน,น้อี

กาหลีนี hmm. ่มาสเพียแแลมแม่เปิดมิชาไอยููไม่ได้ในที่หาไม่ได้เล้ว กูยังยืนหยัดสู้ด้วยลมแข็งและสองตีนกูไอ่ตัวมีสุดยอียืนยันว่าโดนจับยืนยันว่าโดนจับยืนยัน่าโดนจับยืนนว่าโดนจับยืลูกนวานกนจะอยืนยันว่ามันไม่ยีกยที่า้านจัอยูนยันาวันน่ยืยันว่าโนีับยียว่าโดับยยันวาโดึืนว่าดัยืแยว่โคดนมันคืนยันว่าดนจันยี่ดนับนยัน่โดนจับยนยันว่าโดนับยนยั่าโนับนยันว่าโดนจับย r y i n g to find m ั p h o n ย b e c ่ u s e my b i t c h ย e นา l She ออกมาข้างนอกวันไม่ดีชั street, ่ววันเท็จไม่อยากได้ชีวิตเธออยากให้กูออกจากตรงนี้ I keep running the racks up I keep a gun for self protection I v e been fighting with my depression แ,แ,แต่โปรดอย่าล้ำเส้นกูก็แล้วกัน